สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาอยู่ด้วยกันคืนวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นข่าวสะเทือนขวัญไปทั่วประเทศไทยครับกับกรณีของคุณผิงชญาดาที่มีข่าวว่าคุณผิงไปนวดมีการบิดคอและสุดท้ายเสียชีวิตล่าสุดผลชันสูตรออกมาแล้วนะครับขณะที่รัฐมนตรีสาธารณสุขยืนยันว่าคุณผิงไม่ได้เสียชีวิตเพราะการนวดครับ เริ่มจากนายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยถึงกรณีคุณผิงชญาดาเข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมด้วยอาการเริ่มต้นปวดคอบ่าไหล่และอ้างว่ามีการนวดบิดคอ จากการตรวจเอ็กซเรย์ไม่พบปัญหากระดูกหักบริเวณต้นคอนะครับแพทย์จึงเจาะหลังพบว่าเป็นไขสันหลังอักเสบจึงมีการให้ยากระทั่ง สิบแปด พฤศจิกายนผู้ป่วยมีอาการเกร็งกระตุกเข้า ไอ ซี ยู และเสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดและมีเชื้อราร่วมด้วย ส่วนการนวดจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตหรือไม่แพทย์ไม่ยืนยันครับแต่หากทางญาติติดใจก็สามารถร้องให้ตำรวจชันสูตรเพิ่มเติมได้ ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันเลยนะครับว่าการเสียชีวิตของคุณผิงชญาดาไม่เกี่ยวข้องกับการนวดโดยผลตรวจ MRI เผยภาพชัดเจนว่าไม่มีกระดูกคอหักหรือเคลื่อนโดยสรุปวินิจฉัยเป็นโรคไขสันหลังอักเสบแพทย์ให้ยาตามวิชาชีพกระทั่งผู้ป่วยอาการทรุดหนักและติดเชื้อในกระแสเลือด อย่างไรก็ตามจากกรณีดังกล่าวส่งผลกระทบต่อร้านนวดตามพื้นที่ต่างๆนะครับลูกค้าหายเลยครับอย่างที่จังหวัดชัยนาทเจ้าของร้านนวดแห่งหนึ่งเผยว่าพอมีข่าวนี้ทำให้ร้านได้รับผลกระทบอย่างมากไม่มีลูกค้าเข้าร้าน และมีความคิดเห็นส่วนตัวว่าเป็นหมอนวดมา ยี่สิบ ปีส่วนตัวไม่เชื่อนะครับว่าการนวดจะทำให้คนเสียชีวิตน่าจะเกิดจากเขามีโรคประจำตัวมากกว่าครับ ข่าวต่อไปไม่เกี่ยวกับการนวดแต่ว่างวดขึ้นเรื่อยๆกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่นายสนธิลิ้มทองกุลไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้ยกเลิกและขีดเส้น สิบห้า วันต้องมีคำตอบครับ นายสนธิลิ้มทองกุลเดินทางเข้ายื่นหนังสือถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคัดค้านและขอให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ระบุว่าอาจจะทำให้ไทยต้องสูญเสียผลประโยชน์มหาศาลในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทางทะเลไทยกัมพูชา พร้อมยื่น หก ข้อเรียกร้องเช่นนายกต้องรักษาไว้ซึ่งเอกราชและอธิปไตยของไทยและแสวงหาทรัพยากรธรรมชาติในทะเลด้านอ่าวไทย เขตต่อเนื่องรอบเกาะกูดรวมถึงเขตไหล่ทวีป อีกข้อคือให้นายกเสนอเรื่องต่อครม.พิจารณามีมติให้ส่ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และ เจ ซี สี่สิบสี่ ต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญไทยหรือไม่ ขอให้ระงับการแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคหรือว่า เจ ที ซี ไว้ก่อนและให้จัดตั้งเวทีสาธารณะเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องสำคัญของประเทศ นายสนธิบอกว่าให้เวลารัฐบาลชุดนี้ สิบห้า วันจากนั้นจะมาติดตามผลและหลังจากนี้จะร้องเรียนต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรและจะส่งเอกสารให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงสมาชิกวุฒิสภาให้ทุกคนลงมติ แต่ถ้าสสหรือสวคนไหนเห็นชอบจะถือว่าอยู่ในขบวนการร่วมกันขายชาติ ขณะที่อีกฝั่งครับนายภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่ารัฐบาลยินดีรับฟังทุกอย่างอยู่แล้วแต่ขณะนี้ยังไม่มีอะไรเริ่มเลยขอความกรุณาเรื่องนี้เป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติที่ละเอียดอ่อนอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นไม่เป็นผลดีต่อประเทศและจะทำให้ไทยหมดความเชื่อมั่นในสายตาของนานาชาติขอร้องอย่าตั้งคำถามอะไรที่เกินเลยอยากให้ข้อเท็จจริงเกิดขึ้นก่อนแล้วมาถามต่อข้อเท็จจริงนั้นๆจะดีที่สุดครับ ประเด็นต่อไปก็ไม่เห็นด้วยนะครับกำลังพูดถึงนายอนุทินที่แสดงความไม่เห็นด้วยกับร่างพรบ จัดระเบียบกลาโหมของพรรคเพื่อไทยนะครับโดยคุณอนุทินมองว่าต่อให้แก้ไขกฎหมายไปก็บังคับใช้ไม่ได้เพราะถ้าเกิดมีรัฐประหารขึ้นมาจริงๆเขาก็ฉีกรัฐธรรมนูญอยู่ดีครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพูดถึงกรณีพรรคเพื่อไทยเสนอให้รับฟังความเห็นเขียนร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมให้อำนาจคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่และอำนาจพิจารณาแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลเพื่อสกัดการรัฐประหาร โดยบอกว่าเรื่องอื่นนั้นยังไม่ทราบแต่ในเรื่องของการสกัดปฏิวัตินั้นตนไม่เห็นด้วยเพราะเงื่อนไขการปฏิวัติมีอยู่แค่ไม่กี่เรื่อง มองว่านักการเมืองก็ควรทำตัวให้ดีซื่อสัตย์สุจริตรักษาความสงบอย่าทำให้แตกความสามัคคีในบ้านเมือง เมื่อการเมืองไม่เข้าเงื่อนไขก็ปฏิวัติไม่ได้ ต่อให้ออกกฎหมายอะไรมาถ้าเขาจะปฏิวัติเขาก็ฉีกรัฐธรรมนูญอยู่ดี การเสนอแก้ไขกฎหมายเป็นการแสดงสัญลักษณ์แต่บังคับใช้อะไรไม่ได้ ทางที่ดีที่สุดคือทำตัวให้ดีอย่าให้ไปเข้าเงื่อนไข ส่วนถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคประชาชนอันนี้พรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยนะครับแต่ถ้าจะผ่านความเห็นชอบก็ถือเป็นกระบวนการตามระบอบประชาธิปไตยที่ต้องเคารพเสียงส่วนมากครับ ส่วนการเมืองของเกาหลีใต้ตอนนี้ก็ระอุขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดอัยการสูงสุดมีคำสั่งห้ามไม่ให้ประธานาธิบดีออกนอกประเทศครับ อัยการสูงสุดของเกาหลีใต้มีคำสั่งห้ามประธานาธิบดียุนซอกยอนเดินทางออกนอกประเทศชั่วคราวระหว่างมีการสอบสวนกรณีที่เขาประกาศใช้กฎอัยการศึกที่ถูกมองว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก่อนหน้านี้มีคำสั่งห้ามไม่ให้รัฐมนตรีหลายคนออกนอกประเทศไปแล้ว ขณะที่หัวหน้าพรรค พี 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 บอกว่านับตั้งแต่วันนี้นายยุนซอกยอนจะไม่เกี่ยวข้องกับกิจการต่างประเทศและในประเทศอีกโดยจะให้นายกรัฐมนตรีฮันด็อกซูบริหารรัฐบาลในระหว่างนี้ไปก่อนครับ คุณผู้ชมครับคนตาบอดหลายคนนั้นมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับอยู่ในโลกที่มืดมิดการใช้ชีวิตนั้นยากลำบากพวกเขาจึงจำเป็นจะต้องมีไม้เท้าขาวครับ ไม้เท้าขาวนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเมื่อท่านพบเห็นคนที่ถือไม้เท้าขาวสามารถทราบได้เลยครับว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนตาบอดเพราะไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลกแต่คนตาบอดไทยอีกจำนวนไม่น้อยกำลังขาดแคลนไม้เท้าจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตัวเองก็ไม่สะดวกไม้เท้าจึงเปรียบเสมือนสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอดที่จะนำพาคนตาบอดให้สามารถใช้ชีวิตอิสระออกสู่โลกกว้างได้ ในขณะนี้ประเทศไทยมีคนตาบอดกว่า สองแสน คนสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเป็นสะพานบุญเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวหรือไม้เท้าขาวชำรุด สำหรับคุณผู้ชมสามารถร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้นะครับโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า สี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด แอดไลน์ก็ได้นะครับ แอท ไซน์ ที เอ บี ซี สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หรือว่าง่ายๆ สแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดเพื่อสร้างโอกาสทางสังคมให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่เป็นภาระของสังคมและอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความร่มเย็นเป็นสุขเฉกเช่นบุคคลทั่วไป ไม้เท้าขาวอันละหกร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมจะร่วมบริจาคตามจิตศรัทธาก็ได้เนื่องจากขณะนี้ทางสมาคมมีความขาดแคลนไม้เท้าขาวเป็นจำนวนมากครับ ส่วนช่วง GossipStar บันเทิงวันนี้ก็มีเรื่องดีๆที่ต้องโมทนาด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปฟังกันกับคุณทิชาพัชรวรรณเลยครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง GossipStar บันเทิงนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันแล้วมีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ ต้องขออนุโมทนาบุญกับพระแพท Power แพทด้วยนะคะ ที่ได้ละทางโลกเข้าสู่ทางธรรมเป็นครั้งที่สองค่ะ ละทางโลกมุ่งสู่ทางธรรมเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ หลังจากที่แพท Power แพทเคยบวชทดแทนคุณบิดามารดาไป เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ล่าสุดวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ก็ได้ตัดสินใจเข้าพิธีปลงผมนาคนะคะ ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร ท่ามกลางครอบครัวที่มาร่วมในพิธีด้วยความปลาบปลื้มยินดีค่ะก่อนจะเดินทางไปอุปสมบทที่วัดเมตตาพุทธารามพุทธคยาประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ โดยได้ฉายาทางธรรมว่ากันตะสีโลที่แปลว่าผู้มีธรรมที่น่ารักค่ะ โดยพระแพทย์เนี่ยจะมีกำหนดบวชเป็นเวลา สอง สัปดาห์ด้วยกัน ซึ่งการบวชครั้งที่สองนี้นะคะ ก็เป็นความตั้งใจของพระแพทย์ที่อยากไปศึกษาธรรมะ แล้วก็ได้อยู่กับพระธรรมคำสอนค่ะ มาต่อกันที่นักร้องสาวเสียงดีอย่างส้มมารีกันบ้างดีกว่านะคะ ที่โดนภูมิแพ้เนี่ยเล่นงานหนักเลยทีเดียวค่ะ จนส่งผลกระทบต่อเส้นเสียงด้วยค่ะ ต้องใช้ชีวิตให้รอดในทุกวันไม่เกินจริงนะคะ เมื่อนักร้องสาวส้มมารีมีอาการป่วยเกี่ยวกับลำคอ แต่ก็ยังไม่หยุดรับงานร้องเพลงค่ะงานนี้ได้เจอเจ้าตัวก็บอกเลยว่าเจ็บคอนิดหน่อย เกิดจากภูมิแพ้กำเริบนะคะ ส่งผลกระทบต่อเสียง แต่ก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงค่ะ ก็เลยแต่เออก็เลยได้แต่ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ตอนนี้ก็ป่วยอยู่ค่ะ ด้วยความอากาศเปลี่ยนกับฝุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็เป็นคนแพ้ฝุ่นแบบเวลาอยู่ข้างนอกเจอควันรถนิดหน่อยก็จะป่วยง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามประคับประคองดูแลตัวเองกันไปค่ะ ทุกครั้งที่เวลาไปหาคุณหมอ ก็ถ้าช่วงไหนป่วยเขาก็บอกเลยเก็บเสียง แล้วก็ใช้เสียงเฉพาะที่จำเป็น ใช้คำว่าที่จำเป็น
ส่วนข่าวนี้นะคะ สาวอิงฟ้าวราหะเนี่ยก็ออกอาการเป็นห่วงคู่จิ้นนะคะ อย่างชาลอตออสตินมากๆเลยค่ะ หลังถูกมิจฉาชีพเนี่ยหลอกเงินไปกว่า สี่ ล้านบาทเลยค่ะ ทำเอา เอฟ ซี ทั้งตกใจแล้วก็เป็นห่วงมากๆเลยนะคะ หลังสาวชาลอตออสตินเนี่ยถูกมิจฉาชีพหลอกเงิน สี่ ล้านบาท พร้อมยังบังคับให้วิดีโอคอล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะล่าสุดได้เจอคู่จิ้นคนสนิทอย่างอิงฟ้าวราหะ ก็ยอมรับเลยว่าเป็นห่วงชาลอต ส่วนตัวก็ตามเรื่องกับเลขาของน้องนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้รายละเอียดมาก เดี๋ยวรอบอสณวัฒน์เนี่ยมาแถลงอีกทีค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสรรพภารกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็เป็นห่วงแหละค่ะคิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาลอตเองอาจจะมาแถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้รายละเอียดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยไม่ไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมาอยู่กับสาวๆ ทั้ง แปด คนแห่งวง Thanks นะคะ ที่ได้ไปร่วมโชว์ในงาน Idol Exchange ครบรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ เรียกว่าจัดเต็มแบบ full team เลยนะคะ เมื่อ แปด สาว Thanks Girl Group จาก อี ยี่สิบเก้า Music Identity ได้ถูกรับเชิญไปร่วมงาน Idol Exchange ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ที่โซนกิจกรรมศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ค่ะ งานนี้สาวๆ Thanks ก็เลยนำซิงเกิลแรกอย่าง Horizon Love ไปร่วมโชว์สุดพิเศษ มอบความสุขให้กับแฟนๆ แบบจัดเต็ม ให้ได้ร้องได้เต้นไปพร้อมกัน ก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับงานได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวค่ะ
ก็พวกเรานะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงาน Idol Exchange fiftieth Anniversary ค่ะ พวกเรารู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ที่ได้เพิ่งโชว์ไปเมื่อกี้เลย หวังว่าแฟน ๆ ทุกคนจะชอบกันนะคะ
ก็เราได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงเดบิวต์ซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะคะ ก็คือเพลง Horizon Love ค่ะ อย่าลืมไปดูนะคะใน YouTube อี ยี่สิบเก้า ค่ะ ไปปั่นวิวกันครับ
ค่ะสำหรับช่องทางการติดตามพวกเรา Thanks นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ทุกโซเชียลมีเดียเลยนะคะ ชื่อเดียวกันหมดนะคะ ทุกแพลตฟอร์ม ชื่อว่า thanks official underscore นะคะยังไงก็ฝากติดตาม Thanks ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ซีรีส์แอคชั่นสุดมันเลยนะคะ อย่าง Undersell Killer ฆ่าฆ่าฆ่าค่ะ ที่ตอนนี้เข้มข้นสุดๆ เพราะว่าความเดือดเนี่ยได้ปะทุขึ้นแล้วค่ะ ความเดือดกำลังปะทุในซีรีส์แอคชั่นสุดมัน Undersell Killer ฆ่าฆ่าฆ่า เมื่อสมาคมนักฆ่าต่างช็อกนะคะ จากการที่นักฆ่าตัวพ่ออย่างลาบท่ายาง ที่รับบทโดยเรย์แมคโดนัลล์ถูกสังหารค่ะ งานนี้ทั้งองค์กรก็เลยออกไล่ล่าไอ้บื้อ นักฆ่าฟรีแลนซ์ที่รับบทโดยเบิ้ลปทุมราชอย่างเร่งด่วน เพื่อจะมาล้างแค้น แถมยังจะได้เจอกับลาบท่ายางคนใหม่ด้วย แต่ว่าเขาเป็นใครมาติดตามกันได้คืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
มาแล้วหลายลาบ
กูเชื่อว่ามึงยอมตายเพื่อชาติได้ แล้วถ้ากูให้มึงฆ่าคนเพื่อชาติทำได้
หลักการเนี่ยมันเสียผลประโยชน์ไปเมื่อไหร่ใครวะมันจะรักษาหลักการเอาไว้
ปิดท้ายวันนี้นะคะ ทางแอป Monomax ค่ะ ได้ยกทัพซีรีส์จีนรวมฉากแอคชั่นสนุกถึงใจ ที่มีทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทยครบทุกเรื่องเลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าทุกเครือข่าย กับแพ็กเกจดูไม่อั้นค่ะ สมัครง่ายจ่ายคุ้มทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ยุทธภพต้องสั่นสะเทือน โมโนแม็กซ์เปิดสำนักให้ดูซีรีส์แบบไม่อั้น ลูกค้า เอ ไอ เอส ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก เราจอมยุทธต้องไม่พลาด
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ช่วงนี้ส่งต่อให้กับคุณพบเอกเลยค่ะ
ขอบคุณคุณทิชาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบไปเติมน้ำมันเหมือนคุณทิชานะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เบนซินและแก๊สโซฮอล์ลดลง สามสิบ สตางค์ ใครที่อั้นไว้ได้อั้นไว้ก่อนนะครับ นี่คือ MONO ข่าวค่ำผมแบงค์พบเอก